มือไปลง
ข่อยไปอยากอุบลฮอด
เอออีหลี
บ้านแพงพุ่นเด้เนี่ย
โอ้ นี่แม่นแม่
เบิ่ง FC ตัวจริงนะเนี่ย FC
โอ้ นี่ครับ
FC น้อง
แม่ได้ไปเบิ่งแล้วสิมีความสุขบ่เนี่ย แจ๋ว แต่มาเมาม่วน เออ แต่ว่าวินจักหน่อย
บ่เมาบ่ได้ บ่เมาบ่ได้ บ่เมาบ่ได้
แม่น มันคู่กันตัว หมอลำ
เจ้าอย่าเอาข่อยไปลงเฟซเด้ เขาสิฮู้จัก
เขาไลฟ์สดแล้วเจ้ บ่ทันแล้ว ไลฟ์สดแล้ว
เดี๋ยวมึงเอาไปที่ส่งหน่อย
พื้นที่มัน
อ้ายข่อยไปฮอดบ้านแพงจากอุบล
เออ
ขับรถไป 4 ชั่วโมง
ฮะ
มาจากอุบล
มาจากอุบล
เฮ็ดงานอยู่แถวนี้เนาะ
FC น้องอุ๋งอิ๋งนะ
สุดยอดครับ
งานอยู่แถวนี้
น้องอุ๋งอิ๋งนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่จากเนาะ จากบ่อโจเด้
ครับ
ติดตามอีหล่ามาโดนไป จะบอกได้ตั้งแต่มื้อแรกคือกัน
ตั้งแต่วันแรกที่อุ๋งอิ๋งขึ้น
เนี่ย โห สุดยอดครับ สุดยอด
อ๋อ คือกัน
FC สายอุบลนะครับผมนี่ มา
อยู่บ้านเพิ่นแหละ
อุ๋งอิ๋งนี่ครับผม เอาพี่น้อง
อุบลกับศรีสะเกษบ่ไกลกัน
อยู่อำเภอหยังครับ
อยู่อำเภอเขมราฐจ้า
โอ้ เขมราฐ ชลบุรี
แต่ตอนนี้อยู่ชลบุรีเด้
ครับ
เออ
สัมภาษณ์เขาเสี่ยวเอาไปลงนี่เพจฉันดิ
อุ้ย เอาไปลงนะเพจ
เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อายคนนี้ อายคนนี้
เจ้าอายยังคนบักหลาย
แม่นคนบักหลาย บ่ต้องอายครับ
นี่คือความภูมิใจพี่น้อง
แม่นครับ
ให้กำลังใจ
ข่อยซื้อเบียร์กินเบิดประมาณสอง
สอง สองลังแล้ว
ความสุขกับของเฮ็ดไปโลด
แม่นครับ ความสุขเจ้าของดอก
แม่น
แต่ว่าไปบ่ฮอดน้อง ไปบ่ฮอดน้อง
คนมันหลาย คนมันหลาย ธรรมดากันที่สัมผัสน้องแบบอยากจับมือกับช่วงเช็คเช้าเนาะ
ภูมิใจมื้อที่ว่าไปปิดวงเนาะ
ครับ
ครับ
ได้เสื้อสองตัวน้องโยนให้ก็ได้
เสื้ออันเสื้อสีขาว
เนี่ยเสื้อ
สีชมพูกับ
เสื้อ
อ๋อ
นี่
แล้วมันขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมัน คนบักหลายเนาะ
ครับ
เออ แล้วมันสิได้ง่ายๆเด้ ถ้าบ่ซื้อเห็นบ่ซะ ของฟรี แม่นบ่
ของฟรีไม่ได้ง่ายๆแต่ว่าแบบแกโยนมา
แม่น อันนี้ หรือว่าเจ้าเจ้ายืนทั้งโต๊ะบ่ เจ้ายืนทั้งโต๊ะถ่าบ่ หรือว่าแนวใด
บ่ อยู่หน้าเวทีได้เหมือน
อ๋อ
หนูไม่คิดว่าหนูจะได้เสื้อน้องนะ แต่แบบ
มีกำลังใจบ่ ได้เบิ่งอีหล่าแล้วมีกำลังใจบ่ แม่น มีกำลังใจเฮ็ดหยังหลายๆอย่าง
เอาทิปไปให้แกอยู่เด้
นั่น ความฮักความแพงเนาะ
คนเต็ม
เอาอีหลี
คนหลายแม่นครับ
แม่น
แม่น มันบังคับกันบ่ได้
ได้แต่เมาอยู่ตรงนี้
ผมบอกท่านปี
ได้แต่เมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ไปไหน
หมอลำไม่บ่มีเกิด
แม่น ก็คือสร้างกระแสให้หมอลำแหม โอ้ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครบ 8 นาทีแล้ว
ผมขี่รถไกล
มื้อ
สมุทรปราการครับ
ปทุม
บ่
อยู่แถวไหน
ผมมาจาก
บางพลีบ่
อยู่บางปลา 12 นั่นน่ะ แถวบางพลีใกล้ๆวัดนะครับ
เออ แถวบาง
น่านี่บ่ FC
เบอร์ใดพัทยาสาย 3
อัน
วันที่ 9 พัทยา 3
สิแม่นแล้วมั้งครับผม
เดี๋ยวไปทีมงานไปติดตามมาจะฮู้จักทีมงาน
ไปเด้อ 15 มื้อเนี่ย เหลือ
ครับผมแล้วมาหาร้านฮะ
โอ้ ป๊าด ขี่รถจากอุบลมา
แม่นจ้า
เดี๋ยว ไอ้
อุบลแล้ว อุบล เพิ่นเอิ้นแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้
ครับ
สิไปพ้อกันมื้อวันที่ 31 มื้องานเฮือนอีหล่า
โอ้ ย ผมเว้าเรื่องอยากไป อยากไปอยู่ แต่บัดนี้เดี๋ยวกลับไปหาผู้เฒ่าอยู่บ้านก่อน
แม่น
บ่แน่อาจจะไปหาผู้เฒ่าอยู่บ้านแล้วก็
แต่ว่า
อวยหัวขึ้นพุ้นเลย
ถ้าวันที่ 31 31 คือแบบว่าต่างคนต่างมีแบบพี่น้องมาหาเนาะ
แม่นครับผม
มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะ
แต่ก็อยู่ทางผู้ใดอยู่ทางไอ้ใกล้บ้านอีหล่าพุ้นล่ะก็ได้เปรียบแหน่จักหน่อย พอได้แวบไปเนาะ
แต่พ่อน้องเป็นคนตะการนะ น้องยังไม่เคยทำบุญให้พ่อใช่ไหม
ครับ
น้องเคยพูด
แม่น
น้องเคยพูด
แม่น อีหล่าก็รอเวลา ให้มีเวลาว่างจัดๆ ครับผม
นั่งไปลำเดียวเขาลงบ้านนี้โรงเรียนบ้านนี้
หนูจำไม่ได้ว่าพ่อน้องอยู่ตะการ แต่น้องยังไม่ได้ทำบุญให้พ่อ
แม่น แม่นครับ
พ่อแท้ๆ
แม่นครับผม
ที่เขาเสีย
แม่น น้องก็ว่าสิทำบุญอยู่ แต่มันต้องใช้เวลาหลายเนาะ จัดงาน
เพราะว่าหนึ่ง
ไปเบิ่งคลิปของ
คิวงาน คิวงาน
เดี๋ยว
แม่นครับ
งานแกหลาย
แม่นครับ แล้วก็ช่อง เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นช่อง เอาอีกแล้วช่อง
<laughs>
นี่ครับ
ติดตาม ติดตาม เนี่ย แฟนหนูอ่ะ
แม่น
แกมา
ฝากติดตามช่องผมนำเด้อครับ
ได้ ช่องหยัง ช่องหยัง ช่องอ้ายน่ะนะ เสี่ยเอ
เอ ลำเพลิน Official
เฮ้ย บ่แม่น JO JO
JO JO1 JO1 แบบเคยไปเบิ่ง
ครับ
หมอลำแบบว่าหลายๆ คณะเนาะ
ครับ
แต่ประทับใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าแบบ เขาเตยไหม
แม่น
เขาเตยให้แบบว่าเฮาได้ม่วนได้เต้นโน่นนี่นั่น
ผมยังไงเขาติดตาม
หลายครั้ง
เฮ้ย บ่ยังเขายังกีฬาบ่รู้สาม
หลายครั้ง
บ่ ผม
วันที่ปิดวงก็ไปดู
ครับ
หลายช่องซุมื้อ JO
ขับรถจากอุบลเด้ ไปฮอดมหาสารคาม แบบไม่รู้จักใครนะ ไปเต้นหน้า
เคยฮ้องไห้นำน้องบ่
ฮะ
เคยมีน้ำตาบ่ เวลาเบิ่งเบิ่งคลิป
แบบ มันก็แบบว่าซึมอยู่ค่ะ แบบว่า
ตอน
แต่เจ้ามี ผู้ผมจังมีน้ำตา
ตอนนี้ก็ซึมแล้วนี่
แม่น
ตอนนี้ก็ซึมแล้วนี่
เอาจริงๆ
ซึม
ซึม ซึมอีหลีแบบว่าซึ้งในความกตัญญูของแก ขนาดแบบว่าเราไม่ค่อยได้ติดตามนะ แฟนอ่ะ จะเป็นคนติดตามน้องตลอด ตลอดเวลาเลยค่ะ แกก็จะดูแล้วก็ซัพพอร์ตเวลา ถึงแกไม่ได้ไปดู แต่แกก็ซื้อบัตร
ก็
ซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าดูว่า แบบเขาไปเล่นที่ไหน
ครับ
วันนี้ มันก็สิมีสองมื้อสามมื้อเนาะ
แม่น แม่นครับ
ต่อ อัน
ต่อรอบ
แม่น ต่อรอบ
ครับผม
แกก็จะเข้าไปซัพพอร์ตน้องตลอด
นี่นะครับ
นี่ก็ได้ฟังนำ <laughs> ฟังหลายก็จนร้องฮ้องน้อง ร้องเพลงน้องเป็นพุ้นเด้
แม่นครับ
เออ
เพื่อเนี่ยเราเครื่องเสียงหูอื้อ
แม่นครับ เครื่องเสียงดี
เนี่ย เครื่องเสียงแบบ อันนี้หน่อยเด้ เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่เข้าใจ
แม่นครับ
ว่าย่นอยู่ ย่นหลาย
เข้าใจ
ย่นหลาย
ว่ามันบ่มีพื้นที่ใน
พื้นที่มันแคบจักหน่อย
แสดง แม่นค่ะ
อันแต่จะได้ระบบเดียวกันที่ดังบ่ดีเท่านี้
วีระวงศ์อยู่ที่อุบลบ้านเราอะ แต่ว่ายังบ่คอนเฟิร์มว่าสิไปบ่เพราะว่าห่างจากบ้านประมาณ
ครับ
100 กว่าโล
คนละฝั่ง
มันคนละฝั่ง เพราะว่าหนูอยู่
ไปคือเก่า ขนาด 300 กว่าโล
แม่น 300 กว่าโลกันยังมาเนาะ อันนั้นด้าม 100 กว่าโลนึง
เออ
ไปโลดครับ ไปให้กำลังใจอีหล่า ไปให้กำลังใจบอสนะครับผม
ฮักทั้งสอง ฮักทั้งสาวน้อย
แม่นครับ
ไป
เอา
ไปกันเลย
ไปอ้ายครับ เดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับก็เป็นความรู้สึกของอ้ายกับเอื้อยเพิ่นนะครับ เนี่ยเป็นความรู้สึกนะครับ จาก FC นะครับ ที่ติดตามอีหล่ามาตั้งแต่โดนแล้วนะครับผมพี่น้อง เอาให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อครับเด้อ คิดการสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนานะครับ ผู้ใดรวยแล้วขอให้รวยอีก เฮ็ดการเฮ็ดงานสิ่งใดก็อย่าให้มีอุปสรรค เดินทางไกลๆ ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้อง FC เอา ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน บ่เหลือบ่ากว่าแรงกรรมที่เฮ็ดมาก็ขอให้ถืกหวยรวยลอตเตอรี่นะครับ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ